นี้ครับ เราจะมาสอนวิธีขายเงินแดง เอ้ย หาเงินแดงนะครับ อ่า อย่างแรกเลยนะครับ ต้องมีอะไรนะ น้ำมัน น้ำมันสามารถเอาไปขายได้ ขาย ขายตามจุดเพื่อ เพื่อเราจะได้เงิน ได้เงินแดงมานะ อืม ก็ติดติดขัดขัดหน่อย ผมไม่เคยพูดอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ยาไอซ์ ยาไอซ์ก็ขายได้ แต่จะขายได้มากกว่าน้ำมัน เพราะว่าน้ำมันหาง่าย ยาไอซ์หายากนะครับ ส่วนเงื่อนไข เงื่อนไขก็ต้องมีตำรวจทั้งหมด อุ้ย เอ้ย ตำรวจในเซิร์ฟเวอร์ต้องมี มีทั้งหมด แปด คน หรือ เอ้ย มีทั้งหมด เจ็ด คน นะครับ ถึงจะขายได้ อะไรประมาณนี้ อ๋อ มีคนโทรมาเลย พูดจบปุ๊บ มีคนโทรมาปั๊บ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้ดูก่อน อ่ะ อย่างเงี้ย ขึ้นว่าลูกค้ายกเลิกการตัดสินใจการขาย ก็ที่เขาเขาเรียกว่าก็คือการ reject นะครับ เราก็ต้องไปขายจุดอื่น เจ้ามาทำไมว่าไม่มีสมาธิเลยเฮ้ยนะ มีคนคิดถึงแล้วหนึ่ง แป๊บนึงนะ กดใหม่นะครับ อันเนี้ย กดใหม่ ส่วนจุด จุดหาน้ำมันเดี๋ยวผมจะบอก อี พี หน้าแล้วกัน ช่วงนี้ก็หาน้ำมันก่อนนะครับโอ้ ลงรถยังชาเลย นี่นะครับ เราก็ได้มาแล้ว หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท โอ้ รอบนี้ได้เยอะ ถ้าเป็นยาแพ็คไอซ์จะได้ประมาณ สองร้อย กว่าๆนะครับ ได้เยอะกว่าน้ำมันเนาะ เพราะว่ายาไอซ์หายากกว่า แล้วก็ต้องไปคราฟด้วย นี่ก็มา เขาก็น่าจะมาขายเงินแดงเหมือนกันนะครับ ขายเงินแดงก็หา หาเงินแดง อ๋อ ไม่รีเจ็คด้วย เอาเรื่อง เอาเรื่องโอ้โห อ่า เวลาเราขับรถนานๆนะครับ สังเกตหลอดข้างล่างด้วยนะ หลอดเครียด ถ้าเต็มร้อยปุ๊บ เราจะเลื่อนรถทีละเท่าไหร่ไม่รู้ เลื่อนรถจนกว่าจะตาย เอาง่ายๆ เราก็ต้องดูดบุหรี่หรือกินเบียร์นะครับ เพื่อลดความเครียด หลอดซ้ายสุด คือหลอดอาบน้ำ ถ้าหลอดอาบน้ำหมด เหลือศูนย์ ตัวเน่าตายครับ ต้องระวังจุดจุดนี้ด้วย แล้วผมจะพาไปจด จด จกน้ำมันนะครับ อุ้ยไปกันเลย โอ้โห เขากระตุกอะโอ้โห มาแถวสอนอด้วย จะโดนป่ะนี่ อืม ใกล้ ใกล้สอนอเกินไป เดี๋ยวตาย เดี๋ยวโดนจับ นี่นะครับ ที่จกน้ำมัน แล้วกูวิ่งขึ้นไปเลยครับ จึ๊บ เอาขึ้นไปดิ จึ๊บ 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 หุยชิบหายละเสียงตำรวจ รวมที่เดิมเลยครับ โอ้ชนแม่งเลย ถอดหมวกก่อนนะครับ ลุกลับไปโอ้โห โอ้โหรีเจ็คยี่สิบเย็ดเป็ด อ่าได้ ในส่วนของ ยาแพ็คไอซ์นะครับเราต้องใช้สารละลายทั้งหมดสามยาไอซ์ผงยาไอซ์สามนะครับถึงจะได้แพ็คยาไอซ์หนึ่งอัน ซึ่งจุดเงินแดงก็บอกไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นของแก๊ง ขึ้นรถแล้วไป คนกี่คนวะเนี่ยโอ้สองร้อยกว่าคน ได้ไหม ได้ไปดี แดบไปทีนึง จึ๊บ โอ้โหรีเจ็คไปดี รออะไรล่ะ โอ้โหกินอะไรขนาดนั้นนะ โอ้โหได้นึกว่าไม่ได้ เดี๋ยวไปเลเบลแป๊บนึงนะครับจะไปอธิบายกัญชาเนาะ นะครับและในส่วนของกัญชานะครับเราก็ <coughs> นี่เลย ผ้าพันแผล สองอย่างสองชิ้นนะครับอย่างละสองชิ้นนะอันนี้จดได้ที่ร้านค้าครับอันนี้จุดงานดำนะอันนี้จุดเก็บกระท่อมนะเดี๋ยวนะ ผมมีครบปะ เดี๋ยวผมจะค้าให้ดูนะครับ จัดไป นี่นะครับแล้วเราก็จะได้ผ้าพันแผลมานะ ผ้าพันแผลขาย rate เท่าไหร่เอ่อตอนนี้ในเซิร์ฟอะขายอยู่ rate ประมาณ สามพันมั้งน่าจะใช่หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ยครับ อันนี้ใครไม่รู้นะเนี่ยผมไม่รู้จักนะใครไม่รู้ เอาไว้ขายตอนมี story หรือจะเก็บไว้ใช้เองก็ได้นะครับ เก็บแป๊บ ไม่มีแล้วครับ มันวาร์ปจังเฮ้ย
เออ
ตำรวจขึ้นตำรวจขึ้นตำรวจขึ้นตำรวจ
ขึ้นมากับผมขึ้นมากับผมขึ้นมากับผม
เอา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  เฮ้ยหยุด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 โอเคโอเคลงดิลงดิแน่เปล่าลงเลยเออเอาดิตำรวจจับตำรวจ เลื่อนไรอะเฮ้ยตำรวจรถตำรวจใช้ไม่ได้นะเฮ้ย
เมื่อกี้ยิงผิดโทษนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเอาดิสออกเฉยโอ้โห ไม่สนุกเลยโอ้
เนี่ยคนเมื่อกี้มันคือคนที่ขโมยรถ
ผมผมโกโปรไว้ครับผมโกโปรไว้
คนเมื่อกี้คือคนที่ขโมยรถคันสีส้มอะ
นั่นแหละตอนแรกอะมันมีอีกคนนึงเขาไปต่อยตำรวจตอนที่คนยังไม่ได้เข้าเวรตายใช่ไหมผมก็เลยไปไปเคลียร์ช่วยเขาแล้วอยู่ดีหมอนี่แม่งก็มาแล้วก็มาได
ฮัลโหลเมื่อกี้ผมยิงรถนายอ่ะขอโทษนะ
อ่าใครนะ
บาย มั่วซั่วไปหมดเลย
อะไรนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่ไม่เป็นไรครับ
โอเคโทษทีนะพ่อหนุ่มขอบขอบใจมากครับขอบใจมากครับขอบคุณมากครับที่ครับ
ครับไม่เป็นไรครับยินดีครับยินดีครับผม
ครับผม
ลงก่อน ผิดคนด้วย
ครับและนี่ก็เป็นหน้าตาของ ยาไอซ์แล้วเราก็กดแบบนี้เหมือนน้ำมันเลยนะครับแล้วเราก็เอาไปส่งตามจุดแล้วเราก็จะได้เงินแดงมา ลุย ติดอ๋อสวยงาม